Wisdom นั่นคือเป็นบอทเทรดนะครับ เป็นเหมือนกับว่ากลุ่มหนึ่งนะครับที่พัฒนาในฝั่งของบอทเทรดโดยที่เอาบอทเนี้ยนะครับไปเชื่อมต่อกับโบรกเกอร์ Exclusive
ในเวลาที่เราลงทุนแล้วบอทสามารถทำกำไรได้นะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยลูกค้าเลยเนาะความกังวลอ่ะคือ 1ทำกำไรแล้วโบรกเกอร์เนี่ย
อืม
จะมั่นคงพอที่จะให้เขาสามารถที่จะถอนกำไรที่ได้มาไหมโบรกมีโอกาสที่จะปฏิเสธการจ่ายกำไรนี้ไหมคนที่ตอบได้ดีที่สุดนะครับก็คือทางฝั่งของผู้พัฒนาอยู่แล้วนะครับถ้าถามว่า Wisdom กับ Exclusive เป็นอะไรกันใช่ไหมครับ Wisdom เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน
อ่า
partner ทางการตลาดของ Exclusive Market โจทย์ของเขาคือเขาต้องการที่จะมองหาโบรกเกอร์ที่ 1 มีความมั่นคง มีเสถียรภาพ การได้ออเดอร์นะครับ การตัดการซื้อขายอะไรต่างๆ ที่รวดเร็วเทรดของ Wisdom นะครับเขาเทรดในทุกสภาวะตลาดเนาะ เพราะนั้นเนี่ยเขาต้องการผู้ให้บริการที่ไร้ข้อกังขาไร้เงื่อนไขในเรื่องของการเทรด ซึ่งในปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ Exclusive เองเนี่ยตอบโจทย์ให้กับทางบอทเทรดของ Wisdom ได้ เราก็เลยได้มีโอกาสได้ร่วมงานนะครับ แล้วก็พัฒนาด้านการตลาดเนี่ยไปพร้อมกัน